อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับฟารามิดนะครับปรับโฉมใหม่มานะครับในเซิร์ฟทดสอบเนี่ยตอนนี้พี่เรียกว่า God of ฟารามิดนะฮีโร่ที่ไม่มี skin นะครับแต่ว่า skill เนี่ยปรับมาโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ skill หนึ่งเนี่ยนะครับของฟารามิดเนี่ยสามารถทะลุกำแพงได้แล้วนะครับและ ulti เนี่ยเวลาเราเปิด ulti ปุ๊บเนี่ยร่างเราจะเป็นผีนะครับหลังจากเป็นผีเสร็จแล้วเราจะกลับมาเป็นร่างเดิมนะครับที่เป็นร่างที่ยังไม่ตายนะครับปกติเนี่ยเราจะตายก่อนแล้วค่อยเป็นผีมาแล้วเอาผีไปวิ่งไล่ฆ่าแต่อันเนี้ยเป็นผีก่อนนะครับปลุกสุสานขึ้นมาเป็นผีก่อนพี่ว่ามันน่าจะโดดเด่นตอนเอาไปไดป้อมเนี่ยเปิดเปิด ulti แล้ววิ่งเข้าป้อมเขาเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูครับฟารามิดครับ ถ้าเกิดใครอยากเติมเงินก็อย่าลืมนะเว็บ codashop นะครับได้ทั้งไทยและลาวฮะ ง่ายสะดวกปลอดภัยเพียงแค่ใส่เลข ไอ ดี เลขเซิร์ฟเวอร์เลขช่องทางการชำระเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นรับบิลลาเพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรทรูมันนี่วอลเล็ตวีซ่ามาตรการส่งน้องฝั่งลาวไปลาวโทรคมยูนิเทลก็ทีพัทครับง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยฮะ <coughs> ดูดน้ำกันให้ดูเลย หิวน้ำฮะขอกินน้ำก่อน รอจับคู่ฮะซับทดสอบจับคู่นานนิดนึงครับยี่สิบวิฮะ นานนานนะยี่สิบวิ ขออย่างเดียวฮะอย่าเจอ เอ เอฟ เค ครับมันในเซิร์ฟทดสอบ เอ เอฟ เค เยอะมากครับ เหมือนเซิร์ฟหลักเลยแต่เซิร์ฟหลักจะน้อยหน่อยเซิร์ฟทดสอบนี่แบบ ต้องบอกว่ากดห้าเกมนี้ต้องมี เอ เอฟ เค ถึงสามถึงสี่เกมอ่ะ กดใหม่ฮะเขาไม่กดนะครับดีแล้วดีกว่าเขาเข้าไปแล้ว เอ เอฟ เค ครับ อาจจะเพราะจับคู่นานหรืออะไรอย่างนี้ครับเลยแบบว่า นิดนึง เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จไปทำ quest ก็ปิดแล้วไลฟ์อ่ะ <laughs> วันนี้ไลฟ์มาหลายชั่วโมงแล้ว <laughs> แค่อยากมาแบบทดสอบด้วยแหละแล้วก็ หลายๆอย่าง ความยากระดับแปดนะฟารามิด God of ฟารามิด emblem มันปรับใหม่มาเยอะเลยอ่ะแล้วคือเขาแนะนำแต่อันเนี้ยไม่เห็นมี support ให้เลยวะฟารามิดเป็น support ไม่ใช่เหรอทำไมไม่มี support ให้เราอ่ะเพราะว่าเราเลือกนักเวทมาใช่ป่ะเรากดอะไรมามันก็เป็นนักเวทอย่างนี้เหรอแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยเหรอ ฮัลโหล ผมไม่สา ไม่ดีเลยอ่ะ อันใหม่เหมือนมันเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้พี่จะออกของตามเขาเลยนะ เพราะว่าฟารามิดแผ่นเนี่ยครับเป็น support นะครับเนี่ย ออกลูกกวาดนะ ออกกระทา สองอันนะครับ แล้วก็ออกเกาะสองอัน เขาไม่ออกตายเกิดนะฟารามิดเพราะว่าฟารามิดเกิดไวอยู่แล้วนะ แต่พี่ว่าความเกรียนของมันคือการวิ่งทะลุอ่ะ วิ่งทะลุกำแพงได้ครับ หนักๆสุดก็น่าจะเป็นการเปิด ulti แล้วเป็นผีแล้ววิ่งเข้าไปใส่เลยครับ โอ้ emblem โคตรเละเทะเลยอ่ะด้วย emblem โคตรงงเลยโคตรมั่วซั่วตัวเหล่งเลยอ่ะอะไรกันวะเนี่ย ศึกวิปลาส อะไรเนี่ย emblem อะไรเนี่ย ความเสียหายแบบ เอ โอ อี โอ้โห ต้องศึกษากันใหม่ครับ ถ้า map patch ใหม่เข้ามา ฝั่งเรามีฟารามิฉางเอ๋อนะครับ มิยะนะครับลาเซนลอสเอาดัตฝั่งตรงข้ามมีมิยะ จูโล่ง มอสนะครับ แองเดียลอด น่าจะสนุกอยู่มั้งเกมนี้ น่าจะไม่มีคน เอ เอฟ เค อีกแล้วนะ นะอัดคลิปตอนนี้เหนื่อยอย่างเดียวคือเหนื่อยการเจอ เอ เอฟ เค ครับ เจอทุกรอบ เจอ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 ทุกรอบอะ เจอจนเหนื่อยอะ
Bienvenido a Mobile Legends. Cinco segundos hasta que el enemigo llegue al campo de batalla.
เอาลืมเลยเราต้องออกโรมมิ่งนี่
Aplástalos. Todas las tropas desplegadas.
เนี่ยเหมือนเอาดัตจะ เอ เอฟ เค หรือเปล่าอ๋อไม่ A แต่ต้องออกโรมมิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยออกแล้วกัน ไม่ทันแล้ว ไม่ไรแบ่งเวลกับฉางเอ๋อไปก่อน ฉางเอ๋อใจดีอยู่แล้ว เนี่ยฮะเป็นผีครับ แล้วก็ skill หนึ่งสามารถดึงได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ skill หนึ่งยังไอ้นี่ไม่ได้นะ ยิงเข้าไปเด้เรามี Flame Shot คนคนละอัน ไม่ได้เป็นโลมมิ่งนะครับ ยังไม่ได้ออกนะ เดี๋ยวเลือก roam ก่อน เอาเป็นล่องหนก็ได้ เฮ้ย จูล่งห้าวเหรอเฮ้ย จูล่งห้าวเหรอ ดึงกลับมา โอ้โห ไม่กลับอ่ะ อ้าวอ้าว อ้าว จูล่งโหล อุ้ย เอ้ามีอา มีอาหิว หิวมินเนี่ยนว่ะ วิ่งตามมีอาไม่ทันอีก มีอา มีอาจะไป โอ้โห กลางหลัง มีคนทัน
Retirada.
เอาดิ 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 ไปแล้ว เอาดิ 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 ดึงมานี่ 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 อย่าตามเพื่อนฉัน โอ้ย โอ้โห
Retirada.
กลัว จะเก๋าก็กลัว เฮ้ยไม่มีคนไม่รอดไหม โอ้ยข้างหลัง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 อะไร โอ้ย Flame Shot โคตรแรงเลยอะตอนนี้ เอาเอาดิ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 ดึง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 โอ้โหดึงมาตาย เอาดัดไม่ต่อยด้วยเอาดัดตกใจอยู่โดนดึงเหมือนกัน เกิดไวครับฟารามิดครับวิ่งไวด้วยครับไปต่อครับ อย่างเปรี้ยว ออกลมมาแล้วออกลมมาแล้ว น่าจะดีขึ้นเยอะแต่ว่าออกลมมาแล้วต้องมากันเลนเนี่ยนะเงินไม่มีนะจนเลยนะน่ะ ข้างล่างมีมอสอ่ะ นี่เลเวลสี่แล้วเลเวลสี่แล้วไปโก้ไปดิ มียะมาแล้ว เธอต้องเชื่อฉันเธอต้องมานี่ไง warp เหรอ warp เหรอโชว์เก่าเหรอ skill โดนเราจะได้วิญญาณด้วย เดี๋ยวก็โดนผีไล่หรอกเดี๋ยวก่อน นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ย
Un aliado ha sido asesinado.
นี่ฮะไดเข้าไปในป้อมเลยครับแล้วเป็นผีเห็นป่ะไม่ตายออกมาได้ อันนี้คือความขี้โกงของฟารามิดตอนนี้เลย ulti แล้วเป็นผีนะครับ
Asesinado a la tortuga.
จากปกติแล้ว ulti แล้วแบบถ้าเกิดเราตายอุ้ยอุ้ยโดนโดนอะไรวะ โดน Flame Shot เหรอ อ้าว คันหัวเลย อยู่ๆ skill เขาไปอยู่ในกำแพงแล้วก็นี่ นี่ครับมันวิ่งทะลุกำแพงได้นะ ทะลุสิ่งกีดขวางได้ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งทะลุสิ่งกีดขวางได้ ดีกว่าเดิมเยอะครับอันก่อนมันไม่ได้ skill ใส่ไปไล่ไป
Nuestra torre ha sido destruida.
อ่า
Necesito refuerzos. Nuestra torre está bajo ataque.
ข้าง เราเดินทะลุได้ครับเราโลมมิ่งอยู่แล้วเรามาช่วยมีอาก่อนดีกว่ามีอามาเล่นมาเลย เอาดิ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 ขู่อ่ะขู่อ่ะ
Un aliado ha sido asesinado.
โอ้โหโคตรแรงเลยมอส ฉางเอ๋อวิ่งไปทำอะไรข้างหลังนะลูก ไปเลยครับรออะไรครับ <laughs> โอ้ต่างคนต่างวิ่งอ่ะ เอาดิเอาดิโอ้โหโคตรแรงเลยอ่ะ <laughs> ร่างผีแตกอย่างไวเลยจะ skill เดียลอดอ่ะ เรายังไม่เหนียวพอว่ะ ร่างผีแม่งแบบว่าโดนเดียลอดทีเดียวเราแตกเลยอ่ะ ออกป้องกันหน่อยแล้วกันนะ ผีเราอ่อนแอไปนิดนึงว่ะเลือดเราเยอะอยู่นะแต่แบบโดนเมื่อกี้เข้าไปซึกนึงตายเลยเหมือนกัน <coughs>
Un aliado ha sido asesinado.
Report คอ
¡Ataquen! Un aliado ha sido asesinado.
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเว้ย อะไรเว้ยจะเอาเหรอมาดิ
Tu equipo
เฮ้ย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 เจ็บเฮ้ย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 ไปถอยไป
Asesinato enemigo. El enemigo ha asesinado a la tortuga.
ยังเหงาเลย
Nuestra torre ha sido destruida. ¡Ataquen!
ฮาตาเกน เดี๋ยวดีบวกเนี่ยทีมเราไม่ค่อยบวกเลยอะ นี่มามาดูเป็นผีดูเป็นไง อะไรอะไปไหนอะไปไหนเนาะ เออมาดิ มาดิโหดเหมือนกันนะเว้ยมาดิ เอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อนอู้จะตาย
Un enemigo ha sido asesinado. Racha enemiga.
เลือดหมดอ่ะ
¡Ataquen!
เอาจริงดิ ไปเว้ย อย่าไปกลัวมันเพื่อน เรามากันเยอะเว้ยอย่าไปกลัว
Un aliado ha sido asesinado. Un enemigo ha sido asesinado.
โอ้โหอย่าไปกลัว พวกโดนกระโดดเกาะมาตายก่อนเลย
Asesinato doble enemigo.
ตายสองด้วย ลาเซลอสยังไงโอ้หลบได้แบบดิจิตอลโอ้หลบได้ด้วยลาเซลอสแตก ทำเป็นเท่ นึกว่าเท่โธ่เหงา
Nuestra torre ha sido destruida.
อันติเราไม่มีเราจะกลับอยู่แล้วอ่ะเห็นแบบเพื่อนเพื่อนอยากไปเราก็ใจเราก็มาอะไรอย่างนี้
¡Racha enemiga!
มานี่ดิมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ
Finalizado.
วิ่งนี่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 ตามมานี่วิ่งนี่วิ่งนี่โอ้โหแม่งผลักอีกแล้ว
Nuestro inhibidor está bajo ataque.
เซ็งเลยว่ะ วิ่งตามใครก็ไม่ทัน ทำไมโลมล่องหนเหมือนพี่สังเกตว่าโลมล่องหนมันมันมันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนก่อนหน้านี้แล้วอะ
Necesito refuerzos.
ก่อนหน้านี้โลมวิ่งหน โลมล่องหนมันวิ่งเร็วอะทำไมโลมล่องหนมันวิ่งช้า ลาเซลอสเราจะเอาอ่ะ เอาดิเล่นมันดิอย่ากลัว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 มันดิเอาดิเอาตั้งกระถางใส่มาดิเอายิง Flame Shot เข้าไปดิ
Sido asesinado.
มาดิมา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 
Ha sido asesinado. Ha sido asesinado.
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
Asesinato doble enemigo. Necesito refuerzos.
เลื่อนหมดแล้วกลับก่อน โหมีอาตามมาอีกอะ ยังหลอกหลอนอะ
Necesito refuerzos.
ไปใหม่ไปใหม่
Torre está bajo ataque. ¡Ataquen!
ไปแล้ววิ่ง let's go let's go let's go ดึงกลับมามาดิมาดิมาดิ
Un aliado ha sido asesinado.
อุ้ย อุ้ย อือหือ
Doble enemigo.
จูล่งแทงไส้แตกเลยโคตรแรงเลย
Ha sido asesinado. Nuestra torre está bajo ataque.
ทีมเราแบบว่าไฟกันแบบว่าเป็นช่วงๆ ดูดิ <laughs> ดูดิ เพื่อนตายหมดลานเซลอสเพิ่งเข้าอ่ะ skill
Necesito refuerzos. ¡Ataquen!
แองเจล่า double Flame Shot
Necesito refuerzos. ¡Ataquen!
ใครจะอยู่ให้เองฆ่าล่ะมอส
Un enemigo ha sido asesinado. Un aliado ha sido asesinado. Nuestro inhibidor está bajo ataque.
นี่ไงมอส
Un enemigo ha sido asesinado.
นี่เป็นผีก่อนแล้วถึงจะเป็นคน
Sido destruida.
เฮ้ย ร่างผีตายว่ะ
Asesinado. Asesinato doble. Asesinato doble.
อ๋อพี่รู้แล้วว่าทำไมเราตายไวเว้ย เวลากดร่างผีอะเลือดเราจะเต็มพอเราหมดร่างผีอะเราจะเหลือเลือดเท่ากับตอนที่เรา อ่า เราจะเหลือเลือดเท่ากับตอนที่เราแบบ ยังไม่เป็นผีอะ แต่ทีมเราช่วยอะไรเราไม่ได้เลยอะ
Mega asesinato enemigo.
ไป ทีมเราไม่ได้ไฟท์กับเราเลยอะ อะเดี๋ยวอะเดี๋ยวอะเดี๋ยวอ๋อยังยังจะห้าวอีกยังจะห้าวอีกเอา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 ปล่อยตายนะเอาเอาห้าวปล่อยตายนะเอา นั่นนะ อยู่นี่เอง เอาดิเอาดิ ใครจะอยู่ล่ะกดล่องหนหนีดิรออะไรอะ
El enemigo ha asesinado al Lord.
เอาดิ เอาดิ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 
Refuerzos.
โอ้โหตายเลยว่ะ
Asesinato.
ไล่ฆ่าเขาได้ก็ไม่รอดว่ะ
Enemiga. Necesito refuerzos.
ลานเซลลอสเลื่อนเหลือนิดเดียวไม่ยอมกลับบ้าน ตายฟรีๆสองรอบสามรอบเนี่ยไอราน
Nuestra torre está bajo ataque.
ตาย เดียลอดอย่างเถื่อน
Aliado ha sido asesinado.
เดียลอดแผ่นนี้แม่งขี้โกงจัด skill สองสาม skill ตาย
Necesito refuerzos. Nuestra torre Necesito refuerzos. Mega asesinato enemigo. Limpien las líneas.
โอ้โห
Nuestra base está bajo ataque.
<coughs> คือคือถ้าเกิดตัวเราไม่แข็งอะเราก็ตายอยู่ดีคือเหมือนแบบเกาะเราหมดพอเกาะเราหมดปุ๊บเราเราเลือดเราเหลือน้อยแค่ไหนก็ตายเท่าเดิมนะแต่ว่า มันเอาไปช่วยใน team fight ได้ครับแบบแบบเพื่อนที่แบบว่าเวลาไดป้อมหรือเพื่อนแข็งๆนะแต่ทีมเรารอบนี้แบบว่าไม่ได้บวกไม่ได้ fight ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็อย่างน้อยๆก็คือได้เห็นว่า skill ของฟารามิดนะครับกับ นะ skill หนึ่งที่มัน up มาใหม่เนี่ยมันมันดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ ได้ เอ็ม วี พี นะทีมเราแม่งโคตร โคตรก้องแก๊งอะรอบเนี้ยนะก็โอเคครับจบคลิปแค่นี้ละกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับเหงาชิบหาย เหงา